สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Kickboxing กันนะคะ ซึ่งจะมีท่าชกเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ต้นแขนของเรานะคะ firm กระชับ หน้าท้อง firm ต้นขา firm อีกด้วย เรียกได้ว่า burn ทั้งทั่วร่างเลยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ของดาวเนี่ยก็จะมีที่ใส่มือแบบดัมเบลแบบนี้นะคะ ซื้อมาจากแบรนด์ Yamifitt นั่นเองค่ะ ความหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณข้างละ 0.5 กิโลกรัมนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็สร้างความท้าทายในการออกกำลังกายของเรามากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่ไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราสามารถใช้ body weight ของเราก็ได้เหมือนกันนะคะกำหมัดแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มออกกำลังกายของวันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าละ 30 วินาที ไม่พักระหว่างเซตนะคะทำต่อเนื่องเลย 12 ท่าด้วยกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะ เตรียมพร้อม ชกข้างละ 2 ทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปเลยค่ะ นี้นะคะ ชกแบบหนักแน่นเลย กำหมัดแน่นๆ วันนี้เราจะได้บริหารต้นแขน หน้าท้องต้นขา เบิร์นหนักมากค่ะ แล้วรูทีนรวมๆของเราเนี่ยแค่ 6 นาทีเท่านั้นเอง ก็คือเราสามารถทำหลายรอบได้นะคะ เอาที่ตัวเองสะดวกเลย แล้วก็ตามความแข็งแรงของแต่ละคนนะคะ อย่างนี้นะคะ ไปข้างๆ อย่างนี้นะคะ ลงไปชก 2 ที กลับมา เยี่ยมค่ะ 5 วินาที โอเค ต่อไปนะคะ อย่างนี้นะคะ ชก แทงเข่าค่ะ ต่อเนื่องเลย ฮึบ ไปไวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับข้างกัน สลับข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็แทงเข่า สอยขึ้นค่ะ โอ้โห ยกแขนไว้นะคะ เมื่อยแขนมาก ต่อไปเราจะเตะแล้วนะคะ โอเค เตะนะคะ อย่างนี้นะคะ ปิดตัว ฮึบ ยกแขนไว้ เตะมาข้างหน้าเลย สลับข้างค่ะ เยี่ยมค่ะ เตะสูงสูง ต่อไปอีก5วินาทีเราจะไปในท่า lunge นะคะ lunge ชกค่ะ โอเค อย่างนี้นะคะ ฮึบ ชกข้างหน้าตรงๆกำหมัดไว้ อีก3วินาที ทีนี้นะคะ เตะข้าง 1 2 3 4เตะ เยี่ยมค่ะเตะสูง ชกมา4หมัด4หมัดเหมือนเดิม ฮึบ จะไวนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ชกขึ้นค่ะ พร้อมกับบัตคิก ชกไปข้างบนนะคะ ถูกต้อง ชกไปเลย ถ้าอยากเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม ก็ขยับอย่างนี้ได้กระโดดนิดนึง อีก2ท่าแค่นั้นค่ะวันนี้ เหงื่อเริ่มซึมยัง โอเคค่ะต่อไปนะคะ อย่างนี้เลยค่ะดึง ถอยไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ ท่านี้นะคะ ได้บริหารหลังค่ะ ถอยไปได้ต้นขาด้วย ยกแขนอีกข้างหนึ่งไว้นะคะกำหมัดไว้เลย อีก5วินาทีโหท่านี้เมื่อยมากเหมือนกัน โอเคทีนี้สลับข้าง ไปเลยค่ะ ท่าสุดท้ายของเราแล้วนะคะ อีกนิดเดียว10 วิ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย ใครนะคะที่สนใจอยากได้ข้อมือตรงนี้นะคะ ดัมเบลแบบใส่มือแบบนี้ใช้ง่ายมากนะคะ ก็ไปสั่งตามกันได้นะคะ ที่ Yamifitt นั่นเองเดี๋ยวดาวเอาช่องทางในการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ